ในส่วนของเพจที่เรายังไม่ได้กด อนุมัติอนุญาตตอนแรกนะคะ มันก็จะมีอยู่ด้านล่าง เราสามารถกดจัดการเพจได้เลย พอเรากดจัดการเพจเรียบร้อยค่ะ ตัวเพจจะขึ้นมาอยู่ทั้งหมดนี้เลย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยค่ะ จะเป็นเพจที่เราสามารถที่จะ manage จัดการของแต่ละเพจได้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปเป็นการลบเพจที่ไม่ต้องการออกนะคะ มาที่หน้า Live Chat ค่ะ กดที่หน้า Live หากเพจนี้เป็นเพจที่ลูกค้าต้องการที่จะลบออกนะคะ สามารถกดลบตรงนี้ได้เลย เพียงเท่านี้ก็สามารถลบเพจที่ไม่ต้องการออกได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเพจ Facebook ของทางร้านค้าเอง สามารถที่จะกดตั้งค่าหลังบ้านได้เลยค่ะ มาที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็กดที่เพจค่ะ ต่อไปไปที่เพจที่ลูกค้าต้องการที่จะตั้งค่าหลังบ้านนะคะ พอเรามาที่หน้าเพจเสร็จเรียบร้อย ที่การตั้งค่า เลื่อนลงมานะคะ ให้หาคำว่าการตั้งค่าเพจหรือรูปธงนะคะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าการส่งข้อความขั้นสูงค่ะ ให้กดดูนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นสิทธิการอนุญาต กด edit แล้วก็กดเชื่อมต่อทั้งสองอย่างได้เลย แล้วก็กดเสร็จได้เลยค่ะ อันนี้กด Easy Order ด้วยเหมือนกันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ